พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยพันเอกหญิงพิมพิสาจิตแก้วแท้นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกได้เป็นประธานในการจัดกิจกรรมทำบุญเลี้ยงพระถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บริเวณชุมชนล็อก หนึ่ง สอง สาม เขตคลองเตยเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยรวมทั้งเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีประชาชนพร้อมใจสวมใส่เสื้อสีเหลืองเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกัน โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกยังได้มอบทุนการศึกษาและหน้ากากอนามัยให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนชุมชนหมู่บ้านพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสองแห่งและประชาชนในชุมชนพร้อมทั้งยังได้แจกจ่ายข้าวกล่องสำเร็จรูปพร้อมรับประทานและน้ำดื่มสะอาดให้กับประชาชนอีกด้วย นอกจากนี้กองทัพบกยังได้มีการจัดรถครัวพระราชทานเคลื่อนที่ปรุงอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนในชุมชนคลองเตยรวมถึงยังมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในรูปแบบต่างๆ อาทิการให้บริการตรวจสุขภาพฟรีโดยทีมแพทย์จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า การให้บริการตัดผมฟรีโดยสำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้กองทัพบกได้ร่วมกับภาคประชาสังคมในพื้นที่ดำเนินการจัดกิจกรรมขึ้นอย่างสมพระเกียรติในทุกกองทัพภาค กองทัพภาคละเก้าแห่ง รวมทั้งหมด สามสิบหก พื้นที่ดำเนินการพร้อมกันทั่วประเทศ ซึ่งในพื้นที่ส่วนกลางกรุงเทพมหานคร กองทัพบกมอบหมายให้กองทัพภาคที่หนึ่งร่วมกับส่วนราชการ ภาครัฐและเอกชน จัดกิจกรรมในพื้นที่ เจ็ด เขต เก้า ชุมชน ประกอบด้วยที่ชุมชนบ้านครัวเหนือเขตราชเทวี ชุมชนราชทรัพย์เขตบางซื่อ ชุมชนล็อก หนึ่ง สอง สาม เขตคลองเตย ชุมชนพิรมเขตสัมพันธวงศ์ ชุมชนซอยวัดสุวรรณเขตคลองสาน ชุมชนท่าน้ำสามเสนและชุมชนวัดยวนเขตดุสิต ชุมชนตรอกข้าวเม่าและชุมชนวัดสุวรรณารามเขตบางกอกน้อย